เวลากินต้องมีระเบียบอย่างนี้ ไม่งั้นไม่ได้ ไม่งั้นไม่ได้กิน ต้องเรียงแถวอย่างนี้เวลากิน เวลากินต้องเรียงแถวอย่างนี้ ไม่งั้นไม่ได้ ถ้าใครไม่เรียงแถวไม่ให้กิน ชีวิตเป็นกิจวัตรประจำวัน ต้องเรียงแถวกันให้ดี โอ้ย ใครกินหมดก่อนอ่ะ ใครกินหมดก่อน องุ่นกินเก่งวะ องุ่นกินหมดเลยก่อนเพื่อนเลย เอาลูกอ่ะ อ่ะ องุ่นหมดก่อนเพื่อนเลยองุ่น โอ้ย เกลี้ยงตับ ที่เรียกไม่อยากมาเหรอ ขอพี่เสือหน่อย อ่ะ ขอพี่เสือให้ พี่เสือกินช้า พวกหนูๆ ต้องขอขอบคุณ FC ที่ใจดีนะลูก ผู้ใหญ่ใจดีมาก ที่เอามาให้พวกหนูลูก อร่อยใช่ไหม นี่ เอ้า ไอ้ชมพู่พอแล้วเหรอ ไอ้ชมพู่ เอา ชมพู่ยังไม่หมดเลย ชมพู่พอแล้วเหรอ เออ เอา เขี่ยให้ เขี่ยให้ เอา อ่ะ เป็นหน้าที่ของนี่เลย เป็นหน้าที่ เอานี่เอามา <laughs> เอาแล้ว แล้วอิ่มไปแล้ว อิ่มไปแล้ว อิ่มไปกันคนละที่ละทางแล้ว พี่เสือก็อิ่มแล้ว ชมพู่ก็อิ่มแล้ว นี่ ไอ้เจ้าดื้อใหญ่นี่ แม่ ใครเหลือมา ฉันจัดการเอง อ่ะ นี่ นินจากับองุ่น ใครเหลือมา ฉันต้องการ ฉันกินได้หมด เกลี้ยงตับ